ฉันว่าเรามาแคมป์กันตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ตรงนี้มีพวกเราด้วยนะ เฮ้ย จอดไม่ตรงนี้ทุกคน เฮ้ยมาถึงยิงกันเลยแล้วเหรอเฮ้ยข้างหน้าครับ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเอ้า อะไรเนี่ย เอ้า ชนะเฉย อะไรวะเนี่ย เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมทหารจิมมี่อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มาจำลองการเป็นทหารนะ อ้าวน้อง ไอ้น้องยังไม่ทำอะไรเลยให้ตายแต่ฉันกำลังไปยังจุด เอาเอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาชุดกัน โอเค เสื้อพร้อม จุดเกราะพร้อม หมวกพร้อมเราทำได้ ปืน เอามาให้หมดระเบิด ไปปาหัวมัน <laughs> แล้วเราก็ใส่หน้ากากเพื่อพรางตัวเองโอ้เย่ <laughs> เรามาด้วยปืนนี้ เอ เค หนึ่งสอง กับ เอ เค เอส เจ็ด สี่ ยู โอ้เย่ ผมจะใช้ปืนนี้ยิงในระยะใกล้ชิดละกันนะเดี๋ยวผมเป็น นักขับมานั่งคันนี้บ้างเพื่อน มาดิโอเคเต็มคันงั้นไปเลย มาได้เป็นผู้นำเองไปเราเป็นจ่าทุกคนไป เจอกันละ เจอกันละ บุกเดียว กดชิปเพื่อบูท spacebar เพื่อเบรกเอ้ย แกขับอะไรของแกเนี่ยมาแยกกันครับเออมามามานั่งเออแบ่งคนหน่อย yes มันต้องอย่างนั้น เอา มันทำอะไรของมันวะ แบ่งแบ่งคนกันหน่อยแบ่งคนกันหน่อย เอาเอาไปมาไปมาเอาเอาไอคนนี้มันจะขึ้นอีกคนเลยคิงอ้า เอ้ย อะไรของพวกแกเนี่ยรีบขึ้นมาเซ่ ตายเถอะพระเจ้าโอ้โหเอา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  อะไรของมันเนี่ยเฮ้ย สักคันเถอะ โอ้โหบ้านเมืองจะมุมบั่มแล้วเนี่ยไอ้ตายจะไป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 โอ้โหสามคันด้วยทุกคนมาวะเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังไปยังจุดมาร์คนะครับเพื่อไปยึดตำแหน่งนั่นเองนะท่านผู้ชมนะและวันนี้เราก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อไปยึดพื้นที่ดินของเราคืนนะนะ ไปเลยดีกว่าฮะ เซ็งอย่างเดียวโอ้โหต้นไม้ sorry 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 นะครับน่าจะถึงแล้วไปไปทุกคนไปจำพื้นที่ลงไปเลย เออเออลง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 จอดตรงนี้เนียนสุด เราถึงที่หมายแล้ว เตรียมปืนให้พร้อมสายข้า เราได้เสียงปืน เหนียวไกลจากข้างหน้าระวังด้วยเพื่อน ระวังระวัง ข้างหน้ามันยิงกันเกิดขึ้น ฉันคาดเดาว่าข้างหน้าจะมีคน เฮ้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้ my god ผมบาดเจ็บเพื่อน ผมบาดเจ็บ ย้ำ เดี๋ยวเอาเบนเน็ตมาก่อน เออเออเจ็บ โชคดีที่ไม่ตายเอ้ยรถมาได้ยังไงไม่รู้เพื่อนของเราตามมาแล้ว เออ เออ ทำไม โอ้โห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  ผมจะทำการดันเข้าไป มันอยู่หลังบ้านมันน่าจะเจ็บอยู่ ดาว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  ศัตรูล้มแล้ว แล้วเพื่อนของเราก็แบบยิงเล่นด้วยนะ หวัดดีเพื่อน ฉันว่าเรานั่งเล่นก่อนไหมกินข้าวรอศัตรูก่อนไหมอะตรงเนี้ยมา เออ ให้ตายสิฉันต้องเป็นทหารที่มันไม่มียานพาหนะหรอกเนี่ย มันก็สปอนหายไวเกินนะ เอ้ยสายข้าเดินตามข้ามาเดี๋ยวข้าพาไปจุดบี ไปไปเราต้องเดินแล้วล่ะนะ เราไม่มีกำลังเสริมในการเรียกกองทัพมา นอกจากเราต้องการรถนะ เอ้า What the โอ้ยทุกคนเรามากันอีกแล้วอืมวันนี้เรามาอีกแล้วเนื่องจากเมื่อกี้ เรายึดจุด A จนประสบความสำเร็จนะทุกคนนะ ก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงครับรอบนี้เราจะไปยึดต่อนะครับไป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 ทหาร ฉันพร้อมแล้ว ฉันไปด้วยทหารรถมันไม่มีเพื่อนฉันไปด้วย โอ้โหแล้วไอ้คนนี้มันไม่ได้แต่งตัวเลยตายเถอะ นายหนีเกณฑ์ทหารใช่ไหม เพื่อนฉันไปด้วยเพื่อน ไป ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมที่จะสู้เพื่อชาติแล้วเอ้ยไม่รอเพื่อนเหรอเพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยทหาร โอ้โหรั่วจัดไปกันแค่สองคนเราจะรอดอะไรวะถ้าเราไปเป็นทีมอ่ะ มันจะดีกว่านี้ไหม เอาคันหน้าไม่มีคนขับอีกเอา เอาโดดลงไม่ได้เอา โดดลงมาอยู่นั่งเบาะหลังเฉย <laughs> กะว่าจะลงไปขับไอ้รถคันหลัง เพื่อไปรับเพื่อนทหารของเรา แต่ประเด็นคือผิดแผนนะทุกคนเอ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ จุด เอ มันอยู่นู่นนะเว้ยเราต้องเดินอีกไกลเลยมันเสียเวลาเข้าใจไหมเดี๋ยวเราเป็นตัวสเกลเอง ยืนหน้าเออเขาเรียกว่าดูลาดเราเอาไว้ครับก่อนที่ทีมของเรามาตามหลังนะ ตอนนี้เราถูกทิ้งมาจุดนี้แล้ว เราถูกทิ้งนะทุกคน แต่ว่าไปเกมนี้เสียงธรรมชาติก็ดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน มีเสียงนกนะฮะ เป็นบรรยากาศที่แบบสมจริงด้วยล่าสุดมีมีเสียงไก่ด้วยทุกคน <laughs> โอเคโอเค อืมเอ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงปืน เฮ้ยเฮ้ย ใครยิงนะวะ เฮ้ย ใครยิงมาจากไหน โอ้ my god เสียงมาจาก จุด A อ่ะทุกคน โอ้ my god ทางขวาครับ ผมได้ยินเสียงจากทางขวา โอ้ my god เข้าปะทะกันแล้วไม่ไม่รู้เขายิงอะไรกันนะ แต่ตอนนี้ผมกำลังพยายาม เข้ายังพื้นที่และผมเจอรถศัตรูด้วยครับ โอ้พระเจ้าโอ้โหโอ้โหดูดูรถรถทีมเราครับรถทีมเรานี่มันน่าจะเป็นรถทีมเรา โอ้โหและเสียงรถข้างหน้าเพียบเลยทุกคน เสียงรถอะไรวะเสียงปืนครับเสียงปืนเฮ้ยเจอคนเจอคนอยู่หลังรถถังทุกคนเราจะไปหลอยทุกคน เราจะไปแบบสเกลแบบเงียบๆแบบไร้ร่องรอยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะยิงเพื่อนตัวเองตายหรือไม่นะแต่ผมจะกำลังจะไปลอยหลังนะ แต่ผมมีระเบิดอยู่ทุกคน อุ้ยเอ้ยเอา ปาไฟตะโฮ ไฟตะโฮ มันปาระเบิดกลองกองกอยบ้างละโอ้โห โดนใครบ้างแล้วล่ะ เฮ้ยมันดาวยากจังเพื่อนๆ เอาต้องชักอีกโอ้ ผมว่าเราต้อง ดาวหนึ่งเพื่อนๆดาวหนึ่ง บุกแม่งเลยละกัน โอเค ผมไม่รู้ว่าจะดาวสองไหมแต่ผมจะพยายามเคลื่อนตัวไปอย่างเงียบๆมันต้องชักปืนก่อนโอเค ไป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  เฮ้ยเจอ ไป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  โอ้โหเพื่อนผมไม่รู้ว่าสโคปมันจะยิงตรงไหมนะ Reloading ปืนนี้ไม่ต้องชักกดยิงได้เลย โอเคดาวครับ เอาละเอาละ โซโล่เดียวของเราก็ไม่แย่เว้ย เฮ้ยปืนนี้ดีมาก มันไม่ต้องชัก ปืนนั้นไม่ต้องชักทุกคน เอา ดาวกันหมด เคลียร์ไหม เราต้องเช็คบ้าน เราต้องเช็คพื้นที่ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าในบ้านมันมีคนไหมนะ ทุกอย่างเงียบมาก โอ้ ครับเช็คขวาขวาไม่มี โอเคเคลียร์ บ้านไม่มีแล้วตรงนี้น่าจะเคลียร์ฮะ แต่ยังได้เสียงในเมืองอยู่นะ อืม ไม่แหละ <laughs> แบตเตอรี่กับแบตเตอรี่ขยันมาจริงๆ โอเคทุกคนเราได้ยินเสียง ปืนมาจากในเมือง ตรงนี้น่าจะเคลียร์ผู้คนแล้วทุกคน มันน่าจะขับรถตู้เออเจอ เฮ้ยมันเจอผม โอ้ my god มันค่อนข้างที่จะยิงยากครับเกมนี้เราต้องค่อยๆเล่นอะ โอ้โหหลายตัวด้วยทุกคน มันมาจากไหนกันวะเนี่ย ตอนนี้ผมโดนรุม เหมือนจะมีตัวที่อยู่หลังรถถังด้วยนะครับ my god โอ้โหนั่นนะ เฮ้ยมันดาวปะเนี่ย เราต้องเช็คลาดเรา เหมือนทุกอย่างจะเงียบแล้วเมื่อกี้ผมเห็นมันสองตัวนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมยิงตัวรถถังดาวไหม เฮ้ย กำลังเสริม โอ้โหพระเจ้ากำลังเสริมมา เมื่อกี้ยิงดาวเหรอ เอา เอาหาย เอาน่าจะดาวนะ <laughs> โอเค เฮ้ยศัตรูมาชิบหายทุกคน เฮ้ย เอาสโคปเป็นไร เอานั่นมันนั่นมันประตู โอ้ยโดนรุมโดนรุมโดนรุมโอ้โหไม่กอดผมโดนรุม เพื่อนช่วยหน่อย โอ้โหรอดได้ไง โอ้ยหลังมา หลังมา ปั๊มเบเนตก่อนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปในเมือง เพราะคิดว่าในเมืองน่าจะเซฟสุด ไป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  โอ้โหรอดมาได้ไงวะ โอ้โหยิงกันโคตรนัวเอาแล้วฮะ นัวขนาดนี้ ผมว่าเราต้องเฮ้ย เพื่อเรากำลังเสริมสุดยอด กำลังเสริม ทำการยึดเลยเพื่อน โอเคเดี๋ยวรอ รอรถรถประกาศขายก่อนแบบวิ่งผ่านก่อนนะทุกคน อืม ผมน่าเซ็งจริงๆ <laughs> สวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราอย่างตึง ผมบอกว่าได้เขาว่าเพื่อนเราอย่างตึง และตอนนี้เรากำลังทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้เยี่ยม เหลือจะเชื่อแล้วทุกคน ผมรอดมาได้นี่มันสุดยอดจริง ต้องขึ้นรถบ่อยๆเดี๋ยวมันรีเอ้ยมันสปอนแล้วเราต้องอยู่ใกล้ๆรถเอาไว้นี่หว่าเล่นเกมเนี่ย เล่นเกมนี้ต้องขึ้นรถบ่อยๆนะทุกคน ป้องกันรถ รีนั่นเอง อ้าว ศัตรูมาจากข้างหลังเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจัดการเอง สุดยอดพื้นที่เคลื่อนตัวแล้วครับทุกคน เรายึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาอยู่หลังกำแพงครับทุกคน อยู่อย่างอยู่หลังไหน เอา เดินอ้อมมั้ง พากันเดินวน เอาหาย เฮ้ยเขาอยู่ข้างหน้า เอา เฮ้ยเราโดนขโมยรถเพื่อน เอา โจมตีมันอยู่ตรงรถถังเพื่อน โอ้โหโอ้โห